ไทโขงมื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดยักษ์ครับ เห็ดยักษ์ ดอกใหญ่คักพี่น้อง ป๊าดโถ โถโถ หูช้างก็บ่ปานครับ หูช้างก็บ่แปน หูช้างก็บ่ปาน โถโถ เห็ดอิหยังมาดอกใหญ่แท้บาด ป๊าดโถ เป็นเห็ดอิหยังพี่น้องเบิ่งซอยกันดู เห็ดยักษ์เด้นี่ บ่แม่นเห็ดประหลาดครับ เจ้าว่าเห็ดยักษ์ ไทโขงมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเห็นมาเบิ่งพอดีก็เลยเอามาไว้เป็นหลักฐาน ถ่ายมาไว้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนำกัน เห็ดยักษ์ครับ เห็ดยักษ์ บ่มีดอกเดียวเด้ครับ มีหลายดอก ทางนี้ก็มีครับ เป็นซ้อน เป็นซ้อน เป็นตับ เป็นตับกันอยู่ คือจั่งเอาหูช้างมาซ้อนกันนี่ครับ โอ้โห โถโถโถ พิลึกกึกกือบาดเนี่ย พิลึกกึกกือครับ มีจักดอกพี่น้อง มีจักดอก ดอกที่เสื่อมสภาพไปแล้วก็มีคือกัน นี่ดอกเสื่อมสภาพครับ ดอกเสื่อมสภาพ นี่ดอกเสื่อมสภาพ เบิดอายุ ใหญ่คัก นี่ก็ปานบักอะโหลครับ ปานบักเขือบ้า ปานบักอะโหล ใหญ่เด้ครับนี่ นี่เบิดสภาพละ บาดนี้ลูกหลานเกิดใหม่ยายรุ่นครับ ลูกหลานเกิดใหม่ยายรุ่น เกิดมาแทนตัวเก่า นี่กำลังใหญ่ครับ กำลังบานสะพรั่ง กำลังใหญ่ นี่กำลังใหญ่ครับ กำลังใหญ่ บู๊ โถโถ นี่กำลังใหญ่พี่น้อง ให้เบิ่งคักๆ เบิ่งจังๆ โลด ซ้อนกันอยู่นี่สี่ดอกเด้ครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใหญ่นี่ขนาด เห็ดยักษ์ เห็ดชื่อว่าจั่งใดครับ หลินจือบ่ ก็บ่แม่น บ่แม่นเห็ดหลินจือครับ โอ้โห นี่กำลังใหญ่ครับ ใหญ่ยังบ่แล้วเด้ครับ นี่ใหญ่ไปเรื่อย ใหญ่ซุมื้อ เดี๋ยวนี้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ ถ้าใหญ่คักๆ สิกลายเป็นวัยรุ่น ใหญ่คักสิมาเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นี่ครับ นี่ นี่ แล้วก็ล้มหายตายจากเบิดอายุขัยไป เดี๋ยวนี้ยังเป็นแค่ คันแม่นนักเรียนก็เรียนอยู่ ป.5 ป.6 ป.7 เรียนอยู่ ป.5 ป.6 ป๊าดโธ่ ใหญ่แท้ๆ ครับ มันเห็ดอีหยังพี่น้อง มันเห็ดอีหยัง มันเห็ดอีหยัง มาเบิ่งซอยกันเด้อบาดนี้เด้อ เป็นลวดเป็นลายสวยงามครับ โอ้โห สีหยังแน่พี่น้องเบิ่งเอา นับเบิ่งคักๆ ครับ นับเบิ่งคักๆ นี่กำลังเกิด นี่รุ่นอนุบาลครับ รุ่นอนุบาล น้อยๆ ครับ อนุบาล ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย นี่ระดับมัธยมครับ เห็ดระดับมัธยม จะมันเห็ดอีหยังบุ ชื่อว่าจั่งใดเบิ่งคักๆ ครับ เบิ่งคักๆ เบิ่งคักๆ พี่น้อง พุ้น ระดับมัธยม ระดับเด็กน้อยกำลังต่อยอดออกมาเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวก็ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เมื่อใดเดี๋ยวจะมาเอาไปให้พี่น้องได้เห็นนำกัน ไทโขงวันนี้รายงาน เห็ดยักษ์เห็ดใหญ่ อยู่หม่องใดครับ ดอนป่าเปื่อยบ้านหม้อ ศรีเชียงใหม่ หนองคาย มาพิสูจน์กันได้ มื้อออกพรรษา 15 ค่ำเดือน 11 มาพิสูจน์นำกัน มาเที่ยวมาเบิ่งนำกัน ทางดอนป่าเปื่อยบ้านหม้อ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 บั้งไฟพญานาค อยู่ดอนป่าเปื่อย อย่าลืมมาเที่ยวเด้อปีนี้ ปี 2567 มาเบิ่งเห็ดดอกใหญ่เห็ดยักษ์นำกัน ที่แดนมหัศจรรย์ดอนป่าเปื่อยบ้านหม้อ 15 ค่ำเดือน 11 แน่นอน อย่าลืมมาเบิ่ง ขอให้พี่น้อง ขอให้พี่น้อง ได้เบิ่งเห็ดยักษ์เห็ดอยู่ดอนป่าเปื่อยแล้ว ฮ้องดังๆ ครับ ฮ้องดังๆ ขอให้เงินไหลนอง ทองไหลมาเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน ไทโขงวันนี้รายงาน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ